นโยบายของอบต.ดอนฉิมพีนะครับเกี่ยวกับลานเด็กเล่นนะครับมีการเชิญผู้ปกครองมาทำโครงการก็คือทางเราก็มีแผนงานที่จะพัฒนาเด็กตามวัยนะครับ
อสมผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะครับมามาช่วยกันเคลียร์พื้นที่ใครที่มีอุปกรณ์ที่จะสามารถเพิ่มศักยภาพให้กับเด็กได้นะครับก็นำมาบริจาคให้กับบ้านลานเล่นบ้านดอนกลางนะครับ ข้อได้เปรียบของเราคือเจ้าของสถานที่เนี่ยเป็นช่างสามารถที่นึกอะไรออกมาก็สามารถประดิษฐ์ออกมาได้เลยเป็นประโยชน์กับเด็กๆเลยครับ
เดิมที่ จุดตรงนี้เป็นที่ที่ว่างเปล่าตรงนั้นอยู่ คุณนิดเขาก็บอกว่า จะมีงบตรงนี้มาอย่างนี้มาเพราะเอิญมันเข้ากับว่าเรื่องที่ผมอยากจะทำอยู่แล้วก็เลยผมตอบตกลงเลยว่าอ้าวโอเคได้เลย อ่าแล้วก็ผมก็ สร้างเลยนะอ่าขุดหลุมตอกเสาเข็มทำให้มันเป็นแบบเป็นลานเล่น อุปกรณ์ของเล่นต่างๆที่เห็นเห็นเนี่ยใครเข้ามาเยี่ยมมาดูเขาเอามาให้ ทั้งๆที่ลานเรายังไม่ได้เปิดนะเด็กเนี่ยมาเล่นกันเต็มเลยก็ต้องทำความเข้าใจกับเด็กว่าเดี๋ยวให้รอให้เสร็จก่อนสามล้อที่ตรงนั้นนะผมก็ผลิตเองนะอ่าคือคือมียางเก่าๆก็ไอเดียก็ออกมาว่าเออจะทำยังไงเด็กมันมันถึงจะแบบ แบบมาถึงมันจะเล่นบ้างอะไรบ้างนี่นะงานที่ออกมารู้สึกดีใจว่าปกติเด็กอยู่บ้านทำไม่มีอะไรเล่นแต่พอมีพวกนี้แล้วผมเห็นเด็กๆมาเล่นแล้วผมนั่งมองอยู่ปุ๊บผมภูมิใจว่าเออนี่ที่เราทำไปแล้วเนี่ย มันมันตรงกับที่เราต้องการเลยแบบนี้นะ
จะให้เด็กอ่ะได้มีลานเล่นที่อยู่ใกล้บ้านอยู่ในชุมชน ถามว่าเล่นที่บ้านเขาได้ไหมได้แต่เขาไม่มีสังคมตรงนี้มองถึงสังคมด้วยว่าเวลาเด็กมาเด็กเล็กมันต้องมีผู้ปกครองมาผู้ปกครองมีโอกาสที่จะได้มาคุยกันและเด็กเวลาที่เขาอยู่ในสังคมที่มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เขาจะได้ปฏิบัติตัวถูกว่าทำตัวแบบไหนที่เวลาอยู่กับผู้ใหญ่เราจะพูดจายังไง สร้างกฎกติกาให้เขาตรงนี้นะเป็นบ้านของป้าฟ้านะหนูต้องเคารพสิทธิ์ของป้าฟ้านะเวลาหนูจะมาหนูต้องดูว่าที่ป้ายจะมีป้ายบอกว่าเปิดวันไหนเวลาไหน เราทำความเข้าใจกันและเวลามาเล่นเนี่ยเราต้องมีระเบียบวินัย ปลูกฝังเขาไปในตัวเวลาที่อะไรผิดอะไรถูกมารยาทในการ เล่นมารยาทในการเข้าสังคมหรือว่ากฎกติกาเราต้องมีระเบียบวันนี้มาระบายสีฝึกระบายสี ฝึกมาทำกิจกรรม รู้จักต้นไม้รอบๆ มีต้นไม้สมุนไพร มีมีการคัดแยกขยะ มีที่อยู่คัดแยกขยะทำปุ๋ยทำน้ำหมักชีวภาพ เพราะว่าบางเขามีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็มาเรียนรู้สัตว์น่ารักรอบๆบ้านที่เป็นแบบวิถีชาวบ้าน เราได้ส่วนร่วมของชุมชน ชุมชนมาช่วย เพื่อนเพื่อนมาช่วย มีกลุ่มไลน์บอกว่าวันนี้มาช่วยทาสีหน่อย มาช่วยปรับพื้นที่หน่อย เพื่อนเพื่อนมา มาด้วยความเต็มใจ
ดีใจมากค่ะที่มีลานเล่นตรงนี้เกิดขึ้นนะคะทำให้เด็กๆในชุมชนเนี่ย ได้มารวมตัวกันนะมีเพื่อนเล่นนะพบปะสังสรรค์กันนะคะจากเดิมเนี่ยเวลาวันหยุดนะคะก็อยู่แต่บ้านแล้วก็เด็กบางคนก็คือมีโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์นะคะแล้วก็อยู่กันแบบเล่นกันเองในบ้านนะคะมีลานเล่นตรงนี้ขึ้นมานะคะก็พาเด็กๆเนี่ยมารวมตัวกันนะคะผู้ปกครองก็ได้ เจอเพื่อนใหม่คือเป็นผู้ปกครองของเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเช่นเดียวกันและได้มีการมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้การวิธีการเลี้ยงลูกซึ่งกันและกันนะคะ
หมู่หกตำบลดอนฉิมพลีเราเนี่ยนะครับเป็นที่แรกนะครับที่ที่มีโครงการนี้เราก็อยากจะทำให้ครอบคลุมอยากให้มีทุกชุมชนนะครับในในเรื่องของลานลานบ้านเด็กเล่นเนี่ยครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางมูลนิธิสคส จากสสสนะคะ ที่มาสนับสนุนงบประมาณให้เกิดมีลานเล่นขึ้นในชุมชนนะคะ เสริมในด้านของพัฒนาการของเด็กนะคะ ได้ทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้า ด้านของเด็ก ทุกอย่างในด้านการเคลื่อนไหว ในด้านของสติปัญญา ในด้านการใช้ภาษาการเข้าสังคมที่เขาจะต้องมาเล่นร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ